ใครจะไปเชื่อนะครับว่าเมนูธรรมดาธรรมดาอย่าง Infinite Clone เนี่ยจะสามารถนำไปต่อยอดสร้างสื่อการเรียนการสอนได้อย่างมากมาย ราวกับคุณครูเนี่ยมีถุงมือทานอสไว้ในครอบครองเลยนะครับ สร้างสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลายด้วยเมนูที่ชื่อว่า Infinite Clone สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ part ที่ สี่ ของเว็บไซต์ gynzy ไวท์บอร์ดอัจฉริยะครับผม ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งานเมนูที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดานะครับ แต่กลายเป็นเมนูที่พิเศษและสำคัญและสุดมหัศจรรย์นะครับ ในการนำไปต่อยอดสร้างสื่อการเรียนการสอนได้อย่างหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ นั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่า Infinite Clone จะเป็นไปตามที่โม้เอาไว้หรือเปล่า หรือคุยเกินไปหรือเปล่า เราต้องพิสูจน์พร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับเมนู Infinite Clone ก่อนนะครับ ว่าคือเมนูอะไรและใช้งานยังไงนะครับ อธิบายง่ายๆแบบนี้ครับคำว่า Infinite เนี่ยก็คือไม่จำกัด โคลนก็คือการทำสำเนาหรือว่าการทำซ้ำนะครับ แล้วถ้าเกิดจะให้แปลง่ายๆเนี่ยก็คือการทำสำเนาสิ่งที่เราต้องการเนี่ยแบบไม่จำกัด หรือ Infinite นั่นเองนะครับ แล้วถ้าถามว่าเราสามารถทำซ้ำอะไรได้บ้าง หรือ Infinite Clone อะไรได้บ้างคำตอบก็จะเป็นตัวอักษร ตัวหนังสือ รูปร่าง รูปทรง รูปภาพ สามารถทำได้ทั้งหมดเลยครับ ลองมาดูนะครับว่าทำอย่างไรครับ โอเคครับ ในตอนนี้ผมมีตัวหนังสือที่เขียนว่า Teachdent Share และ Whiteboard นะครับ แล้วก็มีรูปร่างที่เป็นสี่เหลี่ยม วงกลม และสุดท้ายก็จะมีรูปแมวและรูปสุนัขนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดถามว่าอยากใส่เมนู หรือใช้งานเมนู Infinite Clone ให้กับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ทำยังไงครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ให้เราเลือกไปที่ลูกศรก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้คลิกไปในสิ่งที่ต้องการครับ แล้วทุกท่านจะเห็นจุด สาม จุดตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะเห็นคำว่า Infinite Clone นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คลิกจุด สาม จุด แล้วกด Infinite Clone อันนี้เหมือนกันนะครับ ในส่วนที่เป็นรูปร่างก็ทำในลักษณะเดียวกันครับ จุด สาม จุดแล้วก็ Infinite Clone อันนี้ก็ Infinite Clone นะครับ ผมจะขออนุญาตใส่ Infinite Clone ให้หมดนะครับ อ่า โอเค อันนี้มันขึ้นไปข้างบนอาจจะบังนิดนึงนะครับ โอเค ได้ละนะครับ อุ้ย นะครับ อันนี้ก็ Infinite Clone นะครับ ขออนุญาตเอาขยับลงมาข้างล่างก็แล้วกัน เมื่อกี้มันมองไม่เห็นนะครับ โอเคนะครับ ได้ละ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ สังเกตดูว่าเมื่อเรานำเมาส์ไปคลิกเนี่ยนะครับ จากเดิมที่จะเป็นนะครับสี่ด้านแบบนี้นะครับ จากเดิมที่จะมีจุดสามจุด มีรูปถังขยะ มีรูปหมุนนะครับ แล้วก็ย่อขยายตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเราใส่เมนู Infinite Clone ไปแล้ว จะสังเกตเห็นว่าสิ่งสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือ ตัวอักษร รูปร่างรูปทรง หรือรูปภาพเนี่ยจะกลายเป็นเครื่องหมาย Infinity นะครับ จะกลายเป็นเครื่องหมาย Infinity และเราก็จะสามารถใช้งานเมนู Infinite Clone ได้แบบนี้ครับ อ่า ดูนะครับ ลากออกมาครับ ลากออกมาครับ ลากไปในพื้นที่ต้องการครับ ลากแบบนี้ครับ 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 แบบนี้ครับ จะเต็มหน้าจอแล้วครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ อ่า โอเคนะครับ เห็นไหมครับว่าอันไหนที่เราแปะเมนู Infinite Clone ไว้เนี่ย เราก็จะสามารถทำซ้ำ หรือพูดง่ายๆ โคลนนิ่งสิ่งที่เราต้องการได้อย่างไม่จำกัดเลยครับ และการที่เราทำแบบนี้ได้ มันมีประโยชน์ยังไง และไปต่อยอดสร้างสื่ออะไรได้บ้าง ห้ามกระพริบตาครับ โอเคครับ สื่ออันแรกนะครับ อาจจะเหมาะกับคุณครูปฐมวัยที่สอนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ สอนเกี่ยวกับการนับ อาจจะเหมาะกับคุณครูประถมต้น หรืออาจจะเหมาะกับคุณครูคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งผมพาไปแตะเป็นไอเดียเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ แต่หลังจากที่ทุกท่านดูคลิปนี้จบน่าจะได้ไอเดียไปต่อยอด ได้วิธีการได้หลักการในการนำไปปรับใช้ได้อีกมากมายนะครับผม ผมก็จะมีนะครับรูปวงกลมสองอันนะครับ สีชมพูกับสีเขียวตรงนี้ แล้วตรงนี้มีตัวเลขเก้าบวกสามนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ เราก็ใส่นะครับเมนู Infinite Clone ให้กับทั้งสองวงกลมนี้นะครับ หลังจากนั้นทำอะไรครับ ก็ให้คุณครู หรือถ้าเกิดคุณครูท่านใดนะครับ ห้องใดเนี่ยมีกระดานไวท์บอร์ดอัจฉริยะจริงๆในห้องเรียนเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แบบจำนวนนับแบบนี้นะครับ ก็ลากแบบนี้นะครับ อ่า ลากนะครับ ลาก ลากนะครับ ลากแบบนี้นะครับ ลากนะครับ ให้ครบเก้านะครับ แล้วหลังจากนั้นอันนี้สามนะครับ อาจจะล้นไปนิดนึงนะครับ พอดีทำใหญ่เกินนะครับ โอเคนะครับ ปรับได้ อ่ะ ผมจะปรับแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำการช่วยกันนับครับ เด็กๆก็จะช่วยกันนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และครูก็เขียนเฉลยตรงนี้ครับ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากเขียนเนี่ย ก็อาจจะสร้างเป็นตัวหนังสือ แล้วก็เอาแผ่นปิดมาปิดไว้ก็ได้นะครับผม อันนี้เป็นสื่อการเรียนการสอนอันที่หนึ่งง่ายๆ ต่อไปไปดูอันที่สองกันครับ สื่ออันที่สองนี้นะครับยังขออยู่ที่รายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องเงิน และเพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมขออนุญาตใส่เมนู Infinite Clone ไว้ให้กับสิ่งที่ต้องการจะทำซ้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ หมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยในเงินนะครับ ไม่ว่าเป็นธนบัตรหรือเหรียญเนี่ยผมได้มีการใส่เมนู Infinite ไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาที่คุณครูสอนนะครับ คุณครูก็อาจจะกำหนดโจทย์เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการลากเงินมาครับอ่าสมมุติว่าผมจะทำเป็นตัวอย่างนะครับ ในการลากมานะครับอ่าแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยนะครับช่วยกันนะครับว่าจำนวนเงินที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมที่ครูวาดเอาไว้เนี่ยรวมแล้วเป็นเงินกี่บาทนะครับ เด็กๆก็จะทำการนับ ยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ห้าสิบ บวก หกสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ครูก็จะสอนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สามารถใช้สอนได้ แล้วถ้าเกิดอยากเปลี่ยนโจทย์เปลี่ยนข้อก็แค่ลบออกนะครับอ่าอย่างเช่นจะลบอันนี้ออกนะครับ ก็ทำการลบออกไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดอยากลบเร็วหน่อยเนี่ยก็ทำการคลุมแบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้ผมขอส่งไปไว้ข้างหลังนะครับ move to backward นะครับ โอเค กดส่งไปข้างหลังให้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะทำการลบออกง่ายๆ โดยการกดคลุมแบบนี้นะครับ หรือว่าจะกด Control ในการเลือกไว้แล้วก็กดลบก็ได้ จะได้ลบครั้งเดียวได้นะครับ เหมือนกับ Word เหมือนกับ PowerPoint เลยครับ นี่คือสื่อการเรียนการสอนที่สองเกี่ยวกับเรื่องเงินครับ ต่อไปไปดูอันที่สามกันครับ โอเคครับ สื่ออันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ เกี่ยวกับรูปแบบหรือว่า pattern นะครับ คุณครูก็จะถามนักเรียนว่า สับปะรด กล้วย ส้ม สับปะรด ต่อไปเป็นอะไรลูก ต่อไปเป็นอะไร สับปะรดใช่ไหม กล้วยใช่ไหม ส้มใช่ไหมนะครับ เด็กๆก็จะตอบว่ากล้วยครับคุณครู คุณครูก็ลากมาแบบนี้นะครับ อันต่อไปเป็นอะไรลูก อันต่อไปเป็นส้มครับคุณครู หรือว่าอย่างเป็นรูปแบบที่เป็นรูปร่างเป็นสีแบบนี้นะครับ สีน้ำเงิน สีเขียว สีน้ำเงิน ต่อไปเป็นสีอะไรลูก สีเขียว ในลักษณะแบบนี้ครับ นี่คือสื่อการสอนเกี่ยวกับแพทเทิร์น ต่อไปไปดูสื่อที่สี่กันครับ โอเคครับ อันต่อไปก็จะเป็นสื่อเกี่ยวกับการเติมคำในช่องว่างนะครับ หรือ fill in the blank อันนี้ผมจะยกตัวอย่างที่เป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษก่อนนะครับ เช่นถามว่า the cat is sitting จุดจุดจุด the chair นะครับ ก็จะมีคำอยู่ตรงนี้นะครับ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยตอบนะครับ หรือว่าอาจจะให้นักเรียนเนี่ยออกมาทำโจทย์เองก็ได้ แล้วหลังจากนั้นครูก็จะลากมาในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ the book อ่า จุดจุดจุด the table นะครับ อ่า ในลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่คือสื่อที่สี่ เชื่อว่าต่อยอดได้เยอะเลยครับ ต่อไปไปดูอันสุดท้ายที่เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยบ้างครับ โอเคครับในสื่อที่ห้านี้นะครับน่าจะเป็นสื่อที่คุณครูทุกท่านรอคอยมากที่สุดนั่นก็คือในเวอร์ชั่นที่เป็นภาษาไทยนั่นเองครับถามว่าทำได้ไหมทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันจุดจุดจุดวันอะไรครับวันกระทงกระทง วันลอยกระทงกระทง วันเราสุขใจกระทงนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นลอยนะครับลอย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 นะครับลอยลอยอันนี้ก็เป็นกระทงนะครับลอยลอยอันนี้ก็เป็นลอยนะครับ ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยโอเควันลอยกระทงครับรำวงวันลอยโอ้ยจะควบกำทำไมเนี่ยรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เรา สุขใจ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกท่านจะได้สาระและได้ประโยชน์กลับออกไปนะครับและสุดท้ายหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขจากการที่ได้มาเรียนรู้คลิปนี้คลิปนี้อาจจะพูดเร็วไปบ้างรัวไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอัดคลิปวิดีโออยู่ฝนตกครับกลัวว่าไฟจะดับซะก่อนนะครับยังไงก็ ดูซ้ำได้ หยุดแล้วก็ดูได้นะครับถ้าเกิดใครติดปัญหาตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาถามกันได้หรือจะ inbox มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็ได้ครับยินดีเสมอครับผมการแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับถ้าชอบกดไลค์ให้ด้วยกดถูกใจให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ part ที่ห้าเว็บไซต์ gynzy ไวท์บอร์ดอัจฉริยะตอนนี้บอกเลยว่าออกแบบไว้ทั้งหมดแล้วถึงเก้าตอนด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากรู้ว่ามีอะไรอีกบ้างห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับ ฝนตกดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Teachdent Share